Victor นะครับรุ่นใหม่นะครับ ตอนนี้จะเป็นแบบจะมีการ wrap สติกเกอร์เป็นลวดลายแบบที่สามารถออกแบบเองหรือลูกค้ามีแบบในใจอยู่แล้ว ก็สามารถส่งมาให้เรามีเหลี่ยมมีสันนะไม่ถึงกับกลมล้วงเข้าไปปุ๊บก็ นี่ครับช่วยปกป้องไฮไลท์เหมือนกันอีกหนึ่งจุดนะครับ เป็นตัวล้อนะครับผมงานก่อสร้างมีไม้บรรทัดวัดด้วยนี่พวงมาลัยไฟฟ้าเลยนะครับเลี้ยวเนี่ยคมมากเวลาปาร์ตี้กับเพื่อนเนาะ วางแก้วได้สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมอยู่กับผมนะครับนี่นิวนะครับจากช่อง NEWCAR Channel นะครับผมวันนี้ผมมี สี่ ประตูที่ราคาไม่ถึงล้านนะมาแนะนำ รุ่นหนึ่งเลยนะครับผมเป็น สี่ ประตูเกียร์ออโต้ตัวนี้ก็คือเป็น Ranger รุ่น XLS นะครับผมราคาตัวรถจะอยู่ที่ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนั่นเอง คันนี้ได้ตกแต่งอะไรกันบ้างเดี๋ยวผมจะพาไปดูกันเลยนะครับผม ก่อนอื่นนะครับผมก็รบกวนช่วยกดไลค์กดถูกใจกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการทำคลิปเอารถแต่งสวยๆหล่อๆมาให้ชมนะครับผม คันนี้เป็น สี่ ประตู XLS นะครับผมตัวเครื่องยนต์จะ สองพัน ซีซีนะ ให้แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นั่นเองนะครับผมเรามาดูที่ฝากระโปรงทางด้านบนก่อนเลย ก่อนที่จะพาไปดูเครื่องยนต์นะ ก็คือฝากระโปรงทางด้านบนเนี่ย จะมีการ wrap สติกเกอร์เป็นลวดลายแบบที่เรียกว่าสวยงามมากเลยนะครับผมตัดกับตัวรถสีเทานะ นี่เป็นเหมือนพวกลาย Ford Shelby เลยเนาะประมาณนี้นะครับ เป็นเส้นเป็นสายแบบนี้เลย ลงมาก็จะเป็นกระจังหน้าของ Victor นะครับรุ่นใหม่นะครับ ตอนนี้จะเป็นแบบที่นิยมกันมากที่สุดนะ ปกติเราจะเห็นเป็น FORD เนาะอันนี้ไม่ใช่แล้วครับ เป็นแบบรังผึ้งขนาด ที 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 นี่เลยนะครับผมแล้วก็มีข้อดีด้วยก็สามารถระบายความร้อนได้ดีนะครับผมมาพร้อมกับไฟที่เป็น เหมือนไฟส่องอะคริลิกจากด้านในนะ แต่อันนี้ มันไม่เห็นเพราะว่ามันเป็นสติกเกอร์ลอกอยู่ อันนี้ยังไม่ได้แกะนะครับผมก็จะประมาณนี้เลย เอกลักษณ์ตัวนี้ก็จะเป็นไฟหน้า C-cam นะครับ เป็นไฟแบบ Multi Reflector นะครับ ไฟเลี้ยวก็เป็นแบบฮาโลเจนอยู่นะครับผม ชุดแต่ง Victor ก็จะเป็นสเกิร์ตครอบเข้าไปทั้งชิ้นเลยนะครับผมนี่ ครอบเข้าไปทั้งชิ้นเลยนะครับผม ข้อดีก็คือจะไม่มีการเจาะ หรือ เขาเรียกอะไรนะถอดเปลี่ยนนะครับผม เป็นการครอบสเกิร์ตเข้าไปทั้งชิ้นเลยนะครับ ก็จะสวยๆงามๆแบบนี้เลย ไฟตัดหมอกก็จะอยู่ทางด้านล่างนี้นะครับผมก็เป็นแบบฮาโลเจนนะครับผมพูด ง่ายๆก็หลอดไส้นั่นเองนะครับ <laughs> ประมาณนี้นะซุ้มล้อก็เป็นของ Victor นะครับผมก็จะเป็น มิติที่จะมีเหลี่ยมมีสันนะไม่ถึงกับกลมสักทีเดียวเลยนะครับผมขนาดก็ประมาณ หก นิ้วนะครับผมและที่สังเกตเห็นง่ายๆเลย ตัวนี้มิติตัวรถก็คือได้ทำการยกตัวรถขึ้นนะครับ สอง นิ้วนะครับผม แล้วก็เปลี่ยนปีกนกปรับองศาด้วยเป็นของ YONG แล้วก็ลูกหมากกันโคลงด้วยนะครับผมเพื่อที่ว่าลดอาการกินของหน้ายางนั่นเองนะครับไฮไลท์เหมือนกันอีกหนึ่งจุดนะครับเป็นตัวล้อนะครับผมล้อจะเป็นของจากค่ายเลนโซนั่นเองนะครับผมเป็นแบรนด์ไทยที่ขายส่งออกไปตรงไปถึงต่างประเทศเลย และล้อลายนี้เป็นลายใหม่ด้วยนะ เป็นเทคโนโลยีแบบ Lightech นะครับพูดง่ายๆก็เป็นแบบ performing นะครับก็คือการรีดเบานั่นเอง โดยปกติล้อเดิม Ford จะเป็น casting นะก็จะมีน้ำหนักที่ค่อนข้างหนักกว่า อันนี้ก็จะเบากว่า แล้วก็แข็งแรงกว่านั่นเองนะครับ มาพร้อมกับยาง Rugged Terrain เหรอ นี่เป็นยาง Lenso เหมือนกันนะ คันนี้เป็น Lenso Matching เลยนะ จะก็คือล้อและยางใช้เป็นแบรนด์เดียวกันเลย ขนาดยางก็จะอยู่ที่นี่นะครับผม สามสิบสาม นะเป็นยาง สามสิบสามทับ สิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ นั่นเองก็จะสวยๆหล่อๆแบบนี้เลยนี่ บันไดข้างเดิมนะครับ เบ้ารองมือเปิดก็ติดเพิ่มมาให้ด้วย ก็กันเล็บกันรอยนะ มันดีนะ เวลาเรามีวงมีแหวนล้วงเข้าไปปุ๊บก็ นี่ครับช่วยปกป้อง body ของประตูผิวรถได้ด้วยนะครับผม แล้วก็ราวหลังคาถ้าปกติรุ่น XLS จะไม่มีมาให้นะครับผม อันนี้เป็นการติดประดับเพิ่มนะครับผม ก็คือใช้งานไม่ได้จริงนะครับผมไม่ใช่ว่าเอาไปรัดของนะอ่าถ้าจะติดแบบใช้งานได้จริงก็จะเป็นแบบอีกรุ่นหนึ่งนะก็คือจะมีการ ยึดเจาะติดกับตัวรถนะครับ อันนี้เป็นแค่ติดประดับนะครับผม นี่เลย เรามาดูกันที่ด้านข้างตัวรถบ้างนะครับผม รุ่นนี้ก็มี side step มาให้เลยนะครับผมจากเดิมโรงงานนะ ก็คือที่เราปีนขึ้นไปหยิบของท้ายกระบะนั่นเองนะครับผมอ่าลืมบอกไปสติกเกอร์สามารถเลือกลายได้นะ หรือถ้าใครชอบ clean clean ก็ไม่ต้องติดก็ได้นะครับผม อันนี้อยู่ที่ความชอบและความสวยนะครับผม แล้วก็สามารถออกแบบเองได้นะครับผมสติกเกอร์ลายพวกนี้นะครับผมสามารถออกแบบเองหรือลูกค้ามีแบบในใจอยู่แล้ว ก็สามารถส่งมาให้เรา ออกแบบแล้วก็มาเลือกดูอีกทีนะครับ ว่าเข้ากับตัวรถไหมครับผมนี่แบบนี้เลย เรียกได้ว่าโชว์รูมฟอร์ดพระนครเนี่ยเป็นโชว์รูมที่แบบว่าจัดเต็มให้กับลูกค้านะครับ ตอบสนองสนอง need ได้แน่นอนนะครับผม อ่าเรามาดูที่ไฟท้ายต่อเลยนะครับผมไฟท้ายเป็นไฟท้ายเดิมนะครับ เป็นแบบฮาโลเจนนะครับผมนี่ ชื่อแบบดูแบบอังกฤษเนาะก็คือหลอดไส้นะข้อดีก็คือ service ได้ง่ายนะครับผมเวลาหลอดขาดอะไรเงี้ยก็ไม่กี่ตังค์ครับผมครอบไฟท้ายก็ ติดเพิ่มมาให้นะครับ เพื่อที่ว่าตัดกับตัวรถเนาะแล้วก็ดูมีมิติ อ่า รถสีเทาครอบไฟท้ายสีดำนั่นเองนี่สวยเลย ท้ายกระบะก็จะเป็นแบบ มิติที่มีขนาดค่อนข้างกว้างเลยนะครับผมตัวซุ้มล้อถ้าเป็น กระบะรุ่นแต่ก่อนนะครับผมมันจะใหญ่มากกว่านี้นะครับผมอันนี้พอ ตัว Ford เนี่ยได้ขยายฐานล้อออกมานะครับผมแล้วก็เอาโช้คไปวางนอกแชสซีนะครับผมพื้นที่ด้านท้ายกระบะก็จะมีเขาเรียกนะพื้นที่ที่กว้างกว่าเดิมแน่เลยแน่ แน่นอนนะครับผมประมาณนี้เลยส่วนฝาท้ายก็จะไม่ได้ ไม่ได้เป็นแบบผ่อนแรงนะอ่าก็คือจะหนักอยู่แต่ก็ไม่ได้หนักมากครับผม สำหรับผมก็ยัง ยกสบายอ่าลืมบอกนี่ มีที่หนีบแคมป์ด้วยนะนี่ ตัวหนีบแคมป์นะเผื่อใครเอาไปใช้งานก่อสร้างมีไม้บรรทัดวัดด้วยนี่เห็นเป็นตัวเลขชัดเจนเลยอ่าส่วนไอ้ร่องลึกๆนี่มีประโยชน์มากเลยนะครับผม เวลาปาร์ตี้กับเพื่อนเนาะ วางแก้วได้ด้วยนะ น้ำท่อมเบียร์ไม่ใช่ไม่ใช่นะครับอ่าเผื่อใครจะกินเครื่องดื่มรักษาสุขภาพก็กินได้นะครับผมประมาณนี้ ใต้โลโก้เราจะเห็นติ่งๆนี่คือกล้องนะครับผมนี่มีกล้องมองถอยมาให้ด้วยเลยเรียกได้ว่าเป็นกระบะที่คุ้มค่ารุ่นหนึ่งเลยนะครับผม XLS สี่ ประตูนะครับราคาตัวรถนี่ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมนี่ แล้วก็ไม่ได้รวมชุดแต่งทั้งหมดนะครับผมนี่ประมาณนี้เลย กุญแจนะครับผมคันนี้ก็จะไม่ได้เป็น smart keyless นะจะเป็นกุญแจ smart key มือนะครับจริง <laughs> ก็คือ manual นะครับกุญแจไขนั่นเองนะครับผม นี่ก็ กึกกึกนี่เบาะก็ไม่ใช่เบาะไฟฟ้านะครับก็เป็นเบาะแบบปรับมือทั่วไปเนาะ ก็ไม่ได้ลำบากนะ เป็นเบาะผ้านะไม่ได้เบาะหนังแต่ถ้าลูกค้าอยากได้เบาะหนังเราก็สามารถ custom ให้ได้นะครับผมนี่ เฟี้ยวๆเลยนะครับผมหน้าจอก็สวยๆอย่างนี้เลยนี่ multifunction Ford ข้อดีของ Ford นะก็จะได้พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าเลยนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ พูดง่ายๆเวลาเข้าโค้งเลี้ยวเนี่ยคมมากตามมือแน่นอน เมนูต่างๆก็กดได้ที่พวงมาลัยนี่เลย เพิ่มเสียงลดเสียง กดได้เลยนะครับหน้าจอตรงกลางก็นี่นะครับผมนี่ สิบจุดหนึ่ง นิ้วนะ แอร์ก็เปิดปรุงแต่จะไม่ได้แยกซ้ายขวาอิสระแบบรุ่น เอ็กซ์ แอล ที หรือ Sport ขึ้นไปนะอันนั้นก็จะเป็นแอร์ที่แบบแยกซ้ายขวาอิสระได้นั่นเองนะครับเกียร์ก็เป็นเกียร์อัตโนมัติหก speed ก็เหมือน Sport Wildtrak เลยนี่ก็สามารถปรับเป็นเกียร์ manual ได้ก็คือที่ เกียร์ M แล้วก็สามารถเปลี่ยนเกียร์ที่นี่ครับบวกลบ แล้วก็มีโหมดการขับขี่ มาให้ด้วยนี่ อ่า โหมดการขับขี่ก็จะมีโหมด ปกติก็คือโหมด normal โหมดประหยัดนะ eco ประหยัดน้ำมันลากพ่วง slippery ถนนลื่นนั่นเองนะครับหน้าฝนนี่ผมชอบมากเลยก็ใช้ไปเลยครับผมแล้วก็คันเร่งพวงมาลัยพวกนี้มันจะปรับตามโหมดการขับขี่นั้นๆนะครับผมเรียกได้ว่าเป็นความปลอดภัยที่ Ford มีมาให้ ครบคันเลยนะขนาดคันนี้ไม่ถึงล้านนะครับผม รวมแต่งแล้วก็ไม่ถึงล้านแน่นอนครับผม ก็ หากใครสนใจนะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่รายละเอียดด้านล่างเลยครับไม่ว่าจะเป็น Ford Everest Ford Ranger ทุกรุ่น Ford Raptor นะครับผมเมื่อกี้ผมลืมเปิดเครื่องให้ดูนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนิดๆหน่อยๆแล้วกันนะอ่า ก็จะเปิดทางด้านซ้ายมือของผู้ขับขี่นะครับผมถ้านั่งจากด้านใน ตัวเครื่องยนต์นะครับจะเป็นเครื่องยนต์ สองพัน ซีซีนะครับผมจะวางอยู่ตรงกลางนี่เลยครับจะวางต่ำกว่าบอดี้รถเนาะแล้วก็จะมีแผ่นนี่ครับฝาโฟมนิ่มๆเลยครับเพื่อที่ว่าซับเสียงเนาะเวลาเราเป็นผู้ขับขี่ก็จะไม่ได้ยินเสียงของเครื่องยนต์นะแล้วก็ดูดซับความร้อนได้ด้วยพร้อมกันนี่นะครับผมนี่ตัวนี้ก็จะเป็นแผ่นซับความร้อนอีกนะครับผมแล้วก็ซับเสียงได้ด้วยเรียกได้ว่าเงียบแน่นอนนะครับผมก็คันนี้เป็นเทอร์โบเดี่ยวนะครับซิงเกิลเทอร์โบก็ทำงานอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแรงม้าแรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นั่นเองนะครับผมพวกทางด้านของเหลวเขาก็จะจัดวางเป็นสัดเป็นส่วนนะก็จะอยู่ทางด้านซ้ายมือเลยก็พวกน้ำปัดน้ำฝนน้ำ oil cooler น้ำมันเบรกนะครับเบรกก็จะเป็นแบบหม้อลมเบรกนะครับผมจะไม่ใช่เบรกแบบ electric brake booster นั่นเองก็คือไม่ใช่เบรกไฟฟ้านะครับจะเป็นแบบหม้อลมเบรกนะครับผม พวกพัดลมหน้าเครื่องนะครับ Next Gen ทุกรุ่นเรียกได้ว่าให้เป็นพัดลมไฟฟ้ามาเลยนะครับผมควบคุมอุณหภูมิความร้อนด้วยระบบรีเลย์นะเพราะฉะนั้นจะไม่มีสายพานหน้าเครื่องแล้วนะครับผมทำให้แรงม้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแรงม้าเหลือเฟือเพียงพอแน่นอนนะครับผมแบตเตอรี่ที่เขาให้มาเรียกได้ว่าแบบเกรดพรีเมียมเลยนะครับผมเป็นแบตเตอรี่แบบ เอ จี เอ็ม นะครับผมที่มีโครงกริดไฟเบอร์อยู่ด้านในนั่นเองเวลาเอารถไปออฟโรดจอดค้างเนินสะพานจอดเอียงเนี่ยของเหลวที่อยู่ด้านในก็จะไม่หกมาที่ตัวรถนั่นเองนะครับผมไดชาร์จหรือ alternator ก็จะเป็นลูกใหญ่เลยนะครับผมขนาด สองร้อยห้าสิบ ก็คือใหญ่กว่ารุ่นก่อนแน่นอนนะครับเพราะว่า Ford จะมีระบบไฟฟ้าค่อนข้างเยอะนะครับผมเพราะฉะนั้นเราต้องการกำลังของไฟฟ้าที่เยอะเพียงพอเนาะแล้วก็ท่อแอร์เนี่ยก็จะถูกจัดวางแยกออกห่างจากตัวเครื่องนะครับผมเพื่อที่ว่าให้เย็นนั่นแหละพูดง่ายๆก็หลีกเลี่ยงความร้อนนั่นเองนะครับผมเป็นท่อแอร์นี่เลยก็จะมี space พื้นที่ที่ค่อนข้างกว้างนั่นเองนะครับผมก็จะประมาณนี้ครับผมครับหากใครสนใจติดต่อมาได้เลยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ